แล้วก็สุญญาดวงดาวมารำนะครับแล้วก็ชูมือครับทางด้านของเพชรแปดริ้ว
เพชรแปดริ้วครับ
ชิดเมืองแปดริ้วนะครับ
เพชรแปดริ้วชนะนะครับ
นักชกวัย 24 ปีจากชัยบาดาลลพบุรีนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับก็ล้านนาที่เคยแพ้มาก่อนหน้านี้ได้สำเร็จนะครับส่วนผลคู่อื่นนะครับแต่กองกรรมนาถครับก็พลิกมาชนะคะแนน
ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับหลังเกมครับ หลังเกมคู่เอก ศึกจิตร์เมืองนนท์ครับ
เราก็ดูต่อเนื่องเลยนะครับไม่ต้องขาดตอนนะครับไม่ต้องขาดตอนนะครับเดี๋ยวเราต่อ เพจนะครับไม่ต้องจิตเมืองนนท์เลยนะครับคู่มวยที่จะออกไม่แพ้เลยไม่ต้องออกเลยนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ
เดี๋ยวดูหลังเกมมันครับ
ดาวมงมานาดยอดจากเพชรเวลาชุมพรและเขียวเด็ก
นี่ก็คนแพ้ครับ โอ้โหโดนแซงต้องใช้คำนี้ ต้องบอกว่าโดนแซงนะครับ น้ำเงินชนะนะครับน้ำเงินชนะ
ตามมันน้ำมาให้ตก ไปแล้ว เขาไปเยอะ แตกเลยครับ ซ้ายประมาณ สัก7-8 เข็มได้
พอถ่ายแผลออกมาเลย
เสียใจเต็มที่แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แกะ
สวัสดีครับน้องชาย
นำรายการนะครับ
ให้น้องกินน้ำก่อนครับ
แพ้คะแนนให้ แล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์
น้องชายหมดแรงไหมวันนี้โอ้โหซดน้ำไปน่าจะหมดแรงน่าดูเลยเป็นไงเกมมาช่วงของเราวันนี้ครับ
ขาแตกก่อนครับ
จังหวะจุดเปลี่ยนของเกมนี่น้องว่าเป็นจังหวะไหนครับน้อง
ก็เขาชิงเดินกันครับ
เขาชิงเดิน เขาต่อยยากไหมน้อง
ก็เขาเดินชิงเดินก่อนผมก็ตัดมือเป็น
เราถอยไม่เป็นอยู่แล้วด้วยแล้วเขาชิงเดินก่อน
ครับ
ทำให้เราไม่ถนัด
ครับ
แผลแตกนี่ยกไหนครับ
ยกสาม
โดนอะไรครับน้อง
ศอกครับ
โดนศอก พอใจเกมการชกของตัวเองมากน้อยแค่ไหนวันนี้ครับ
กลับมาก็รู้สึกร่างกายเริ่มเข้าที่แล้ว
เริ่มเข้าที่
เลยไฟก็น่าจะเข้าที่
โควิดกลับมาเรากี่ไฟต์แล้ว
ตอนแรกต่อยสองไฟต์เราแพ้น็อกก็หยุดยาวเลยแพ้น็อกพัน
ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่2ใช่ไหมตั้งแต่กลับมา
เพิ่งกลับมา
อ๋อเพิ่งกลับมา ครั้งล่าสุดนี่เราชกไว้ที่ไหนครับ
บ้านเนิน
ราชดำเนินเดือนไหนน้องพอจะจำได้ไหม
ก็ 3 เดือนที่แล้ว 3 เดือนได้
อ๋อ3 เดือนที่แล้วก็ถือว่านานเหมือนกันนะร่างกายเราก็ ระบบหายใจนะนักมวยถ้าไม่ได้ขยับนี่ระบบหายใจนี่ก็
ครับ
มีส่วนพอสมควร เราอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
ปีนี้อายุ21ครับ
21เรายังศึกษาอยู่ไหม
อะไรนะ
เรายังเรียนอยู่ไหม
อ๋อเรียนอยู่
เรียนอยู่ที่ไหนครับน้อง
สมุทรปราการ สมุทรสาครนะ
สมุทรสาครปีไหนแล้วครับน้อง
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง เป็นคนที่ไหนครับ
พิษณุโลก
พิษณุโลก วันนี้เราพลาดท่าแล้ว
ครับ
เรา ฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ที่เชียร์เราวันนี้และชาวพิษณุโลกหน่อยน้อง
ก็ ขอโทษ จริงครับ ทำเต็มที่แล้ว ร่างกายมันยังอืด
ไปนะ
อีกมีโอกาสถ้าเราซ้อมดีๆเนี่ยเราอยากอีกไฟต์ไหมกับ rematch กับเขาอีกไฟต์ไหม
ก็อยาก rematch ดู
ครับน้องสู้ต่อไปครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้แล้วก็ยินดีกับคนชนะครับยก4อ่ะโดน นะฮะเหนื่อยแทนเลย โดนนะฮะเหนื่อยแทนเลย เราแซวกันมานะครับว่า เห็นกรรมการชงใครนี่ให้เข้าเลย นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่เวทีมวยอตกครับเป็นศึกจิตเมืองนนท์วันนี้จริงๆมีถ่ายทอดต่อด้วยนะ มีถ่ายทอดต่อด้วยถ้าใครอยากดูถ่ายทอดก็เข้าไปดูที่ แฟนเพจ ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ครับ เป็นไงกันบ้างครับ มีใครได้ดูเกมการชกหรือเปล่าครับ เกมมันพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไป นะครับ
ร่างกายมันซ้อมดี ถ้าเป็นที่ตะกี้มันเบิดแล้วซ้อมดี ขอชนะความมั่นใจมันมา นะสองไปความมั่นใจ เฮ้ย สวัสดีพี่อ้วนเนี่ย สวัสดีพี่อ้วนเนี่ย
สวัสดีพี่วุฒิหน่อย
สวัสดีพี่อ้วน
สวัสดีครับน้องชาย ยังไงเจ็บตรงไหนครับวันนี้
แข้ง
เป็นไงไฟต์นี้ เป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ดีครับ ได้ น้ำหนักสบายเลยครับ
เรา คิดว่าเกมการชกจะออกมาเป็นแบบนี้ไหมก่อนชกนี่เลทก็เป็นรองนะ
ลอง
เราวางแผนยังไง ชกกับเขา
ก็ เนี่ยครับตามเกมเลยครับ
ตามเกมแต่เมื่อกี้ได้คุยกับพี่เขานี่เขาบอกว่า เราชิงเดินก่อนทำให้เขาชกในเกมไม่ถนัดเขาก็ถอยไม่เป็นเหมือนกัน
ครับ
พอใจเกมการชกของตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับน้อง
ก็พอใจครับ
โอ้สองไฟต์แล้วที่เราชนะ ไฟต์ที่แล้วชนะวันมาวินใช่ไหม
ครับ
ไฟต์นี้ก็ชนะ เพชรหัวหินเรา อยากจะเจอใครไหมฟอร์มสดๆแบบนี้นี่มีอะไรในใจกับใครอยากจะแก้มือไหม
ก็ ใจได้หมดนะครับ122
พิกัดนี้เป็นพิกัดเก่งของเราเลยไหมครับน้อง
ครับ122
120 123รับบัญชีเท่าไหร่ครับวันนี้
20,000ครับ
เราอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
อายุ24ครับ
24เป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดลพบุรีครับ
ลพบุรี คิดว่าเรากลับมาครั้งนี้นี่น่าจะ โป้งป้างเลยนะเปี้ยงเลยนะ
หวังไว้เหมือนกันครับ
อนาคตเราหวังไว้ยังไงบ้าง
ก็
วางแผนยังไง
ทำไป ให้ดีที่สุดแล้วครับ
อยากจะเป็นแชมป์เวทีมาตรฐานสักเส้นสองเส้นนะ
ครับสักเส้นสองเส้น
ประดับบารมีตัวเองนะ เราเป็นคนจังหวัดลพบุรีสุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงแฟนคลับ
ครับ
FC ที่เชียร์เราวันนี้หน่อยเยอะมากเลยวันนี้
ก็ ฝาก แฟนคลับด้วยครับ FC ไฟต์ต่อไปฝากเชียร์ด้วยครับ เต็มที่ครับไฟต์หน้า
ครับผมน้องยินดีด้วยครับผม น้องเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับน้องชาย
อยู่ชลบุรีครับ
แถวจอมชิดแปดริ้ว
ครับ
ครับน้องเข้าค่ายถ้าพักต่อยไฟต์นี้นี่พักกี่วันครับ
สัก
สักสี่ห้าวัน
สี่วันครับสี่ห้าวัน
สี่ห้าวันนะขอเที่ยวกับสาวหน่อยนะ
เอ้ยยังไม่มีครับยังไม่มี
<laughs> ครับผมน้องยินดีด้วยครับผม
นี่ก็เป็นบรรยากาศแล้วครับ เดี๋ยวเดินดูกันอีกสักพักแล้วกันนะฮะเดินดูกัน <coughs> เอ้ยนี่มี ดูจะเล่นใครช่วงบ่ายก็ดูกันมีใครเข้ามาอัดฉีดดูตรงนี้แล้วกัน เจ้าบิ๊กนะฮะเจ้าบิ๊กมวยตู้ นี่ก็แพ้ไปเลยครับ ฝั่งนู้นก็เจ้าเดือนเจ้าดาววันนี้ก็รอชกครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะวันนี้แฝดนะครับแฝดคนแรกชนะไปแล้วเดี๋ยวมาดูแฝดคนที่สองครับว่าจะเข้าวินหรือเปล่า น่าจะอยู่รอเชียร์กันนะ เดือน เดือนกับดาวแล้วครับเนี่ยฮะ หัวเหลืองชนะไปแล้วเดี๋ยวมาดูหัวดำบ้าง โอเคครับก็ประมาณนี้ครับเป็นบรรยากาศที่พาเพื่อนๆมารับชมกันครับที่ห้องแต่งตัวนักมวยเวทีมวยจิตรเมืองนนท์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพอกันนะครับบาทรุ่นบาทนาฝ่าไหมนะครับ น่าจะเจอกันวันนี้วันพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้นะครับที่เวทีมวยอตกผมก็มาเหมือนเดิมครับโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ คู่เอกน้ำเงินชนะครับคู่เอกน้ำเงินชนะ